สวัสดีครับผมแฟนเพจแฟนคลับ เอฟ ซี สุขุทุกคน วันนี้ฮั้วเฉ่าเย่ากับพาแฟนเพจแฟนคลับมาเบิ่งงัวใหญ่เนาะครับเนาะ งัวใหญ่อยู่กลางทงไฮ่ทงนาครับผม ใหญ่ซ้ำไหนนี่แหละครับซ้ำนี่นะครับผม งัวแม่นี่รับประกันทองนะครับเนาะ เปิดไว้กับเบาๆแสนเบาเนาะครับเนาะ ลูกคนที่สมไว้นี่ก็ตัวที่ตัวที่สามนะครับเนาะ ที่สมไว้ในท้องนี่เนาะครับเนาะ เป็นงัวครบเครื่องเรื่องมัดโบดดีนะครับผม นี่นะครับคลิปใบหูดำเบิดใบเลยเนาะครับเนาะงัวแม่นี่ มีใบมีหลอดให้ในราคาเปิดไว้กับ แปดหมื่นห้าพันเนาะครับเนาะ ราคาแสนมิตรภาพครับนี่
ได้เจ็ดเดือนพอดี
หัว ฮั้วเฉ่าเย่า คาดว่าสิมี เอฟ ซี ของฮั้วเฉ่าเย่ามากหลายคนอยู่เนาะครับเนาะงัวแม่นี่ ใหญ่ อ่างใหญ่ๆเนาะครับเนาะดูแข้งดูขาเบิดเท่านั้นครับทั้งใหญ่ ที่ดีกว่านั้นก็คือเป็นงัวบดๆนะครับผม ออกสไตล์บราห์มันไทยใหญ่เขาเลยเนาะครับเนาะงัวแม่นี่ กึ่งกึ่ง กระทบจักนิดจักหน่อยเนาะครับเนาะ มีใบมีหลอดให้ครับผม เบิ้งใบเบิ้งหลอดเพิ่นก่อนเนาะครับเนาะ นี่ครับพอพันเพิ่น เค เอฟ สามหนึ่งครับผม ใบหลอดนี่เนาะนี่แหละครับหลอดเพิ่น ใบหลอดตรงกันเป๊ะเลยครับเด้อ นี่ครับมันเดือนปีที่เพิ่นผสม วันที่สิบเอ็ดสิงหาเนาะครับเนาะ กำหนดคลอดยี่สิบเอ็ดพฤษภา หกหาเนาะครับเนาะนี่แหละครับ เค เอฟ สามหนึ่งเนาะครับเนาะพอพันเพิ่นก็ได้ พอพันกำลังเห็ดกำลังฮอตอยู่ทุกมือนี่แหละครับผม นี่นะครับทั้งใบทั้งหลอดงัวก็ ผสมมาได้หกเจ็ดเดือนเนาะครับเนาะ ซื้อหนึ่งได้สองฮั้วเฉ่าเย่ารับประกันให้เลยนะครับ งัวแม่นี่เนาะครับเนาะเช็คทองมาเรียบร้อยครับผม รับประกันทองรับประกันขาทกขาถอนหางมกหางดอกเป็นงัวสมบูรณ์แบบดีเด้อครับเด้อ งัวแม่นี่เนาะครับเนาะ เวิร์ดเท่านั้นครับทางครบส่วนสมบูรณ์ดีเป็นงัวครบเครื่องเรื่องเหมือนบด เป็นงัวโครงสร้างใหญ่ๆเนาะครับเนาะ ความสูงระดับความสูงนี่ร้อยห้าสิบห้าบวกขึ้นไปถึงร้อยหกสิบเด้อครับเด้อ งัวแม่นี่เนาะครับเนาะ ในด้านความสูงเพิ่นเฉียดฉิวร้อยหกสิบเด้อครับเด้องัวแม่นี่ สำหรับแฟนเพจแฟนคลับ เอฟ ซี ขึ้นมาอยากได้งัวบดบด โครงสร้างใหญ่ๆ บ่ผิดหวังครับแม่นี่ ความย่นความย่อนกับเบิ้งเอาเลยครับพุ่นนะครับความย่นความย่อนของเพิ่น ความหนาความลึกของเพิ่นเนาะครับเนาะ พุ่นนะครับ เครื่องดำของเพิ่นนี่เครื่องบดบดของเพิ่นนี่ลง จากจิมิเพิ่นเลยนะครับเด้อย่อยลงมาพี่แหละครับฮอด นั่นครับฮอดบือเลยนะครับเด้อ งัวแม่นี่เนาะครับเนาะพุ่นนะครับ ย่อยลงมาฮอดบือเลยครับสีดำเพิ่น เป็นงัวครบเครื่องหนึ่งมดบดดีนะครับบ่บกพร่องเลยแม้แต่นิดเดียวนะครับเนาะงัวแม่นี่ เฉดสีเพิ่นกันนั่นแหละครับเบิ่งเอาเลยครับผม ตามนี้เลยเนาะครับเนาะ ในด้านรับประกันก็หลายรับประกันอยู่นะครับขาทกขาถอน หางมกหางดอกแถมที่ดีก็นั่นก็คือรับประกันท้องให้เนาะครับเนาะ แถมที่ดีก็นั่นก็ ฮั้วเฉ่าเย่าจัดส่งให้ฟรีทั่วภาคอีสานนะครับเด้อ ภาคอีสานบ้านเฮาเนาะครับเนาะคนบ้านเดียวกัน ส่งฟรีเด้อครับเด้อ ภาคอีสานบ้านเฮาส่งฟรีทั่วภาคอีสานเลยเด้อครับเด้อในราคาที่ฮั้วเฉ่าเย่าเปิดไว้ให้เนาะครับเนาะตกลงซื้อขายแล้วโอ้ยหารถใส่เนาะวะเนี่ย ว่าได้ขึ้นยากเลยเนาะครับเนาะฮั้วเฉ่าเย่าจัดส่งให้ฟรีครับผม ในราคาที่เปิดไว้เนาะครับเนาะ เปิดไว้เท่าใดล่ะย้ำอีกครับผม เอฟ ซี เรียกร้องมาครับแปดหมื่นห้าพันครับผม พุ่นนะครับ หางเพิ่น จุดินเลยเนาะครับเนาะหางเพิ่น อ๋อจะพาไปเบิ่งไกลๆอีกเทื่อนึงครับบัดนี้ เพิ่นนะครับที่มีเพิ่นดำเป็นดำนะครับเนาะ หางเพิ่นบัดครับ นั่นแหละครับแฟนเพจแฟนครับเบิ่งเอาเลยเนาะครับเนาะ นี่ก็งัวอยู่กลางทงไฮ่ทงนาคลิปนี่ก็ อยู่เขตอำเภอหนองพอก ต่อเขตอำเภอกุดชุมนะครับ จังหวัดก็ร้อยเอ็ดกับยโสธรนะครับเนาะ หม่องที่งัวอยู่นี่ครับผมมันอยู่ระหว่างกึ่งกลางนะครับ รอยต่อระหว่างจังหวัดร้อยเอ็ดกับจังหวัดยโสธรเนาะครับเนาะ ว่าจังหวัดยโสกับแม่นว่าร้อยเอ็ดก็ถือครับผม